มังกรเห็นต้องคู่กับลูกแก้วตลอดเลยใช่
เพราะว่าถ้ามังกรไม่มีลูกแก้วก็ไม่สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ลูกแก้วเป็นของวิเศษนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อใดที่ลูกแก้วหลุดไปจากปากมังกรจะร่ายฟ้ามุดดินมุดน้ำตามหาลูกแก้ว พร้อมหรือยังครับ
ค่ะ
จริงๆเราพร้อมตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เตรียมตัวกันแน่นมากเลย
ครับ อีกสักครู่ครับจะเข้าสู่พิธีการนะครับตอนนี้นักวิ่งพร้อมแล้วศิษย์เก่ามชในนครสวรรค์พร้อมแล้วท่านผู้มีเกียรติทุกแผนกพร้อมแล้วนะครับตำรวจทหารพลเรือนแพทย์พยาบาลนักศึกษาจากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสวรรค์ประชารักษ์
นครสวรรค์
นครสวรรค์ผมย้ำจังเลยชื่อนี้นะครับ
ชื่อนี้ต้องจำให้แม่นเลย
ต้องจำให้แม่นครับพร้อมแล้วครับทหารมาแล้วครับรั้วของชาติ นะครับประเทศเป็นบ้านทหารเป็นรั้ว
ถ้าเจอทหารแล้วอุ่นใจนะคะ
อุ่นใจครับ
อุ่นใจแล้วนะ
ทหารเป็นรั้วของชาติบ้านใครรั้วพัง
ทหารซ่อมค่ะ
ทหารช่วยซ่อมไม่ใช่เอาเข้าไปยืนแทนรั้วนะ ทหารช่วยซ่อมน้ำท่วมทหารทุกพิ